แล้วครับ ความสุขของน้องๆ ครับ กินแล้วกะหยอกกันนะครับ ความสุขของเขานะครับ มีตังกับไอติมนะครับ โอ้ หยอกแฮงคัก หยอกแฮงนะติ หยอกแฮงน้องก็เจ็บตั๊ว โอ้ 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 เจ็บแล้ว หาหม่องเพิ่งแล้ว โอ้ โอ้ นั่น โอ้ นั่น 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 เออ นั่น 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 โอ้ นั่น ช่ำแน่ บ่ ไปแล้ว หิวน้ำแล้ว หิวน้ำแล้ว หยอกกันแล้ว หยอกกันเจ็บแล้ว ตัง กินครับ ติม ติม ติมครับ ตังเอ้ย กินน้ำแล้วมีแฮงแล้ว เอาต่อ หยอกกันต่อ กินไหม ไปแล้ว ไปไสอีก มาแม่ มาแม่ ไอติม บ่ได้สนใจหมู่แล้ว บ่ได้สนใจแล้ว เจ้าแล้วบ่ เมื่อยแล้วบ่ ฮะ ไอติม ติมเมื่อยแล้วบ่ ควรมีตังค์ไป เออ พ่อไปเอารถไปเติมมันก่อนไป เอารถไปเติมมันก่อนเด้อ